ท่าทีส่วนหนึ่งพาท่านผู้ชมไปดูที่พรรคภูมิใจไทยครับพรรคภูมิใจไทยก็ประชุมกันทุกวี่ทุกวันเหมือนกันนะครับว่าจะไปหาเสียงสนับสนุนอย่างไรบ้างปรากฏว่ามีสสพรรคเพื่อไทยไปที่พรรคภูมิใจไทยครับนี่นะงูเห่านะครับจะเรียกว่างูเห่าก็ว่าได้พูดภาษาทางการเมืองคุณศักดาวิเชียรศิลป์นะครับสสกาญจนบุรีพรรคเพื่อไทยเดินทางเข้ามาที่พรรคเลยนะครับผู้สื่อข่าวเห็นว่าอ้าวท่านอยู่พรรคเพื่อไทยแต่มาภูมิใจไทยมาทำอะไรล่ะอ้าวบอกว่ามากินกาแฟครับอันนี้ครับภาษาการเมืองการเมืองใครก็มากินกาแฟมากินน้ำแดงเรื่องที่ไม่ใช่สาระหรอกครับผมไม่พูดถึงอะไรแบบนี้แต่พูดถึงสาระดีกว่าก่อนหน้านี้นะคุณศักดาก็มาโผล่นะครับอยู่ที่นี่ครับท่านนี้แหละครับ
เอ้าไปทำไม
มาอยู่กับภูมิใจไทยแล้วก็สสศรีสะเกษนะครับก็จะมาอยู่ภูมิใจหลายคนแล้วท่านนี้บอกว่าจะมีอีกสสหลายคนจากพรรคเพื่อไทยนะครับมาอยู่กับภูมิใจไทยเพื่อสนับสนุนคุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี